สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมา UNBOX กระเป๋าเดินทางยี่ห้อ Samsonite ชื่อรุ่นว่า C-Lite นะครับผม รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นออกใหม่ของปีนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ผมไปเดินดูที่ช็อปมาเนี่ย ก็คือ สินค้าที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อย จัดโปรโมชั่นลดราคา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ได้หาข้อมูลในเบื้องต้นว่า โอเค รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ละ ในช่วงของปีนี้แล้วก็มีน้ำหนักที่เบา ราคาอาจจะ แรงสักนิดนึง แต่ว่าคุณสมบัติ กับ คุณภาพที่เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่า และประเด็นหลักก็คือ แฟนผมชอบ เพราะฉะนั้นก็เลยปฏิเสธไม่ได้ว่าคงต้องเอารุ่นนี้แหละ และเราก็ลองไปหาดูในออนไลน์ดูว่ามันจะมีส่วนลดไหม ทางห้างเนี่ยเขาบอกเป็นรุ่นใหม่เนี่ยยังไงยังไงการจัดโปรโมชั่นส่วนลดในรุ่นใหม่จะไม่มีการจัดโปรโมชั่นซะส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ย สินค้าที่ผมซื้อมาวันนี้ก็เป็นการสั่งซื้อ ทางออนไลน์อีกชิ้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม ซื้อมาเพื่อแกะให้ดูจะได้เป็น ตัวอย่างให้กับคนที่ต้องการทำการบ้านก่อนที่จะซื้อเหมือนเดิมนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรา ลองมาดูหน้าตาคร่าวๆกันนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู ในแท็บก่อนใน มือถือก่อนแล้วนะครับผมหน้าตาของ ตัวกระเป๋ารุ่นนี้ก็คือจะเป็น กระเป๋าลายหอยเนี่ยนะครับผมซึ่งถามมาแล้วว่ามันเป็นการอนุรักษ์เอกลักษณ์ของเขาใน รุ่น เดิมที่เขาเคยผลิตมา เพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่นนี้ก็เลยยังผลิตออกมาเป็นลายเดิมเพื่ออนุรักษ์ ลายดั้งเดิมของเขาไว้นะครับผม รุ่นนี้ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็น ไซส์เบอร์ยี่สิบแปดนะครับผม โดยที่ไซส์เบอร์ยี่สิบแปดเนี่ย ก็มาจากขนาดที่แฟนผมเขาจะไปต่างประเทศแล้วจะไปสักประมาณเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไซส์นี้ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่เขาต้องการ โดยสินค้าตัวนี้ จะเป็นชื่อรุ่นก็คือจะเป็นประมาณภาพที่เห็นเนี่ยนะครับผม แล้วตัวสินค้าเองเนี่ยจะมีสีให้เลือกอยู่ประมาณสี่สี ก็คือสีที่โชว์เนี่ย เป็นสีน้ำเงินจะไม่มี แต่ในสต็อกที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยก็คือจะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีแดง สินค้าที่ผมซื้อมาวันนี้ก็คือ เป็นสีดำนะครับผม ก็จะเป็นตัว ตามภาพนี้นะครับผม ซึ่งหน้าตาของตัวสินค้าเนี่ย ก็จะมีคันคู่ แล้วก็ ล้อคู่ที่จะอำนวยความสะดวกในการ ลาก เวลาที่เราเดินทางนะครับผมเขาบอกว่ามันจะอำนวยความสะดวก การเข็นกระเป๋าจะได้ง่ายขึ้น และหน้าตาภายในเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะว่ามีเข็มขัดป้องกันการเคลื่อนย้ายของ สิ่งของในกระเป๋า แล้วก็มีแผ่นปิดหน้าให้ ส่วนมือจับเนี่ยก็จะมีให้ทั้งด้านบนด้านข้างและก็ด้านล่างนะครับผม ส่วนตัวล็อกของสินค้าเนี่ย ตรงตัวกระเป๋าเองเนี่ย ก็จะเป็นแบบใส่รหัส แล้วก็เป็นแบบแนบสนิทกับตัวกระเป๋า ซึ่งของรุ่นเดิมๆเนี่ยอาจจะปูดหรืออาจจะแบบดูเทอะทะ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการดีไซน์ให้มันดูเรียบง่ายขึ้น และอีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่ผม สอบถามกับทางช็อปเข้ามานะครับว่า Samsonite เนี่ย มีการทำ ลอกเลียนแบบหรือ มีของปลอมไหมเพราะว่าการที่เราจะไปสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ย บางครั้งเราก็เจอสินค้าที่มันถูกกว่าปกติ กับร้านธรรมดาที่ไม่ใช่ทางการนะฮะ ทางพนักงานเขาก็บอกว่า สินค้าก๊อปเกรด เอ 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 เนี่ย มีของ Samsonite เนี่ย และผมก็เลยถามต่อไปว่า งั้นเราจะสามารถตรวจสอบได้ไงในเบื้องต้นเขาก็บอกว่าให้ดูจากรหัส จากฉลากที่ติดมากับกระเป๋า ตัวเลขของรหัสตัวนี้จะต้องตรงกับ ลิ้น ที่อยู่ภายในกระเป๋านะฮะว่ารหัสสินค้าจะต้องตรงกัน ถ้าตัวเลขตรงกัน ทั้งจากตัวฉลากด้านนอกและตัวลิ้นด้านในเนี่ยมันตรงกัน ก็จะ ยืนยันได้ในระดับหนึ่งว่าเราได้สินค้าของแท้ กับสอง ถ้าเราซื้อกับร้านค้าที่เป็นทางการเนี่ย เราก็มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นว่าสินค้าเนี่ย เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นเรา มาเริ่ม UNBOX เลยนะครับผม ตัวสินค้าเนี่ย ราคา ตั้งต้นเขาเนี่ย ไซส์เบอร์ยี่สิบแปดเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับผม ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยสามารถหาโค้ดส่วนลด แล้วก็ บัตรเครดิต ต่างๆนะฮะว่ารวมแล้วเนี่ยจะได้ส่วนลดไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะตกลงไปประมาณสัก สอง อยู่ราวๆสัก สองหมื่นสี่พัน นะฮะตีไปคร่าวๆนะครับผม อ่าเปิดมาแล้วนะครับผม ก็เป็นสีดำอย่างที่ แจ้งไว้ในเบื้องต้นนะครับผม อ่ามาแล้วครับผม ซึ่งเขาโฆษณาว่าสินค้าของเขาเนี่ย ผลิตในยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพกับการดีไซน์เนี่ย ก็ได้ผ่านการทดสอบแล้วก็ สรุปออกมาแล้วนะฮะว่า หน้าตาของกระเป๋าเนี่ย และอุปกรณ์ที่มีการพัฒนามากขึ้น โดยตัววัสดุของ ตัวกระเป๋าเนี่ย จะผลิตจากโบ ที่เขาแจ้งไว้ในสเปคนะฮะว่า Woven Polypropylene อะไรเนี่ยนะครับผม ซึ่งตัววัสดุตัวนี้ หนึ่งจะมีน้ำหนักเบา สองจะมีความแข็งแรง เขาบอกว่าใช้งานไปเลยสิบปีไงก็ไม่แตก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราซื้อของที่มีในราคาในระดับหนึ่ง แลกกับตัววัสดุที่มีคุณภาพ กับการรับประกันของเขาเนี่ยสิบปี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่า เราได้ของดีมีคุณภาพมา ที่ผมเกริ่นไว้ในเบื้องต้นนะฮะว่า ตัวฉลากเนี่ย ตัวรหัสสินค้าเนี่ย ที่เขาเขียนไว้ใน แผ่นกระดาษที่เราเห็นจากที่ผมนิ้วผมชี้เนี่ยนะฮะกับลิ้นด้านในเนี่ยถ้ามันตรงกัน ก็แปลว่าสินค้าเนี่ยเป็นของแท้ นี่คือการตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเช็คเลยแล้วกันนะครับผม ด้านในเขาก็จะมีใบรับประกันมาให้ เออ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการ สอนวิธีการตั้งรหัสนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง กดให้เพื่อนๆได้ดูกันจะได้เข้าใจได้ง่ายๆขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราลองมาตรวจสอบ เลขรหัสกันก่อนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยที่เขียนไว้ในฉลากของเขาเนี่ยก็คือ เลขตามที่เห็นจากหน้ากล้องเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะว่าตรงกันหรือเปล่า หนึ่งสองสองหกแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง อ่าเจอแล้วครับ โทษทีใช้เวลาหานานนิดหนึ่ง จากฉลากตัวนี้นะฮะตามที่ผมจับเนี่ย ด้านหลังก็จะมีตัวเลขบอกรหัสไว้ ซึ่งก็จะตรงกับตัวด้านหน้า ภายนอกกระเป๋านะฮะ ที่เลขหนึ่งสองสอง แปดหกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยก็ถูกต้อง และจากภายในของตัว สินค้าเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ว่าภายในมีลักษณะ กว้างตามไซส์ของตัวสินค้า แล้วก็การที่สินค้าเนี่ย ตัวกระเป๋าเองเนี่ยมีน้ำหนักเบาเพราะฉะนั้นเนี่ยการบรรจุของเนี่ย มันก็สามารถที่จะโหลดได้มากขึ้น ก็จะมีแผ่นปิดด้านหน้ามาให้นะครับผม แล้วก็เข็มขัดป้องกัน การเคลื่อนไหวของ วัสดุในพัสดุในกระเป๋าของเรานะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะ ลองสอนวิธีการตั้งรหัส ตัวนี้ให้ครับ ซึ่งก็ตั้งยากง่ายๆ โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย สินค้าที่เป็นสินค้าใหม่ผลิตจากโรงงานเนี่ย การตั้งรหัสเบื้องต้นก็คือเขาคือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หมุนรหัสตัวนี้ ตามนิ้วที่ผมชี้เนี่ยนะฮะว่า เป็นเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วเราก็ดันเข้าไป สินค้าก็จะปลดล็อกออกมา การที่เราจะตั้งรหัสใหม่ ก็ไม่ยากนะฮะ เพียงแต่ว่าเราหาปลายแหลม ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้หัวปากกา จิ้มเข้าไปตรง ปุ่ม ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็กดเข้าไป ให้มันยุบลงไป แล้วเราก็ตั้งรหัสสินค้าไป ตั้งรหัสการเปิดล็อกด้วยตัวของเราเอง สมมติว่าตอนนี้ ผมตั้งเป็น เอ่อเก้าเก้าเก้า นะฮะ ตอนนี้ผมหมุนเป็นที่เก้าเก้าเก้าแล้ว แล้วเราก็ใส่ ตัวล็อกเข้าไป แล้วเราก็ดันกลับ ตอนนี้รหัสสินค้าเราคือเก้าเก้าเก้าแล้ว เป็นยังไงฮะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นหวังว่าคงจะเข้าใจ สิ่งที่ผม พรีเซนต์ให้ดูนะครับ ส่วน รายละเอียดอื่นๆเนี่ย ก็ ถ้ามีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไป ก็เพื่อนๆก็คงไปหาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตเอาแล้วกันนะครับผม งั้นวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ